เอากระดาษเข้าเค้ก แล้วก็เอาสองแผ่นติดกันเหมือนเดิมเหมือนเค้กใช่ไหมเออสองหน้าน่ะ
ไวเปอร์กินแตงโมจนจะหมดชิ้นอยู่แล้วนั่น น่ะ ขนาดมีฟันสองซี่นะเนี่ยอร่อยไหมลูก ดูดิ น้ำแตงโมเต็มปากเลย
มันวิ่งมาทางนี้ยิ่งเหม็นอีมาดี
อืม
อร่อยไหมลูก ย้อยหมดเลย
ว้ายโดนเลอะหมดเลย เซ็กซี่ไหม เซ็กซี่ไหม
อือหือ
อืม so sexy.
ถ่ายได้นะ เอาไปซื้อใหม่สักอันนี้